สวัสดีเช้านี้ประเทศไทยค่ะ
สวัสดีเช้านี้ประเทศไทยนะครับ
พบกับเราสองคนนะคะ ทิพย์ชรศมีงาทวีสุขค่ะ
และผมวิทย์สิทธิเวคินนะครับ
ในเช้านี้ประเทศไทยรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะว่าเช้านี้ประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นบ้าง และเช้านี้ประเทศไทยเขาพูดคุยเรื่องอะไรกันค่ะ
ชมแล้วไม่ตกข่าวแน่นอนนะครับข่าวดูแล้วง่ายๆเข้าใจง่ายๆสบายๆด้วยนะครับน้องทิพย์ครับนะ
นะคะ ค่ะพี่วิทย์ค่ะ
นะครับแล้ววันนี้นะครับวันที่สี่สิงหาคมแล้วนะครับวันพฤหัสบดีก็ยังอยู่ในเดือนมหามงคลอยู่เช่นเคยนะครับน้องทิพย์ครับ
ใช่แล้วค่ะอืม
นะครับและสำหรับเรื่องของบรรยากาศในวันแม่แห่งชาติในปีนี้นะครับทางด้านของครูและนักเรียนนะครับโรงเรียนเสริงสางอันนี้อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับร่วมใจกันวาดภาพนะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบภาพทีเดียวนะครับเพื่อจะจัดแสดงนิทรรศการชื่อนี้ครับแปดสิบสี่ภาพศิลป์รวมใจเทิดไทยองค์ราชินีเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันแม่แห่งชาติด้วยนะครับภาพที่เราจะได้เห็นนี้นะครับก็เป็นภาพของบรรดานักเรียนแล้วก็ครูนะครับของโรงเรียนอันนี้เป็นนักเรียนชั้นมัธยมนะครับของเรียนเสริงสางอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมา
โอ้ สวยมากๆเลยนะคะ
ร่วมใจกันนะครับพร้อมกันวาดภาพสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบภาพภาพที่เราเห็นนี้นะครับจะมีภาพที่มีความหลากหลายนะครับภาพระบายสีก็มีภาพปะติดหรือคอลลาจก็มีผลงานแต่ละชิ้นถือได้ว่ามีความสวยงามน่าประทับใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพคอลลาจหรือภาพปะติดนะครับที่ใช้วัสดุที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นจากต้นกกก็ดีอยู่กล้วยกระดาษรวมถึงเมล็ดงานั้นนำมาร้อยเรียงเป็นภาพแม่ของแผ่นดินงดงามน่าทึ่งมีความหมายเป็นอย่างยิ่งทางด้านของคุณครูวีรยุทธ์เพชรประภัยนะครับเป็นครูสอนศิลปะของโรงเรียนเสริงสางได้เปิดเผยนะครับว่าในโอกาสวันแม่แห่งชาติในปีนี้ทางโรงเรียนครับมีโครงการในการที่จะจัดแสดงนิทรรศการแปดสิบสี่ภาพศิลป์รวมใจเทิดไทยองค์ราชินีเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ครูและนักเรียนได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีและเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับที่ทรงมีพระชนมายุครบแปดสิบสี่พรรษาโดยใช้ศิลปะนั้นเป็นจุดร่วมกันนั่นเองครับ
อืม ค่ะ โอ้โห อื ม
ในขณะเดียวกันครับยังเป็นการพัฒนาความสามารถด้านศิลปะนั้นให้ครูและนักเรียนที่สนใจรวมถึงการสร้างความภูมิใจความสุนทรีให้กับผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานโดยการทำให้เห็นนะครับว่าศิลปะนั้นไม่ใช่เรื่องไกลตัวทุกคนทุกคนสามารถที่จะทำได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
สำนักงานจัดนิทรรศการในครั้งนี้นะครับแปดสิบสี่ภาพศิลป์รวมใจเทิดไทยองค์ราชินีจะเปิดให้เยี่ยมชมอย่างเป็นทางการนะครับในวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมและจัดแสดงไปจนกระทั่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมผู้สนใจสามารถเยี่ยมชมได้ทุกวันนะครับที่หอศิลป์โรงเรียนเสริงสางตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานั่นเองนะครับ
คือนักเรียนมีฝีมือมากๆเลย ภาพสวยมากๆแล้วก็ใช้เทคนิคที่ที่แตกต่างไปในแต่ละภาพด้วยนะคะโอ้โห
ครับ ดูแล้วประทับใจมากนะครับเพราะว่าเป็นภาพที่เราสามารถสัมผัสได้ถึงความจงรักภักดีของผู้รังสรรค์งานศิลปะเหล่านี้ทุกภาพผมต้องใช้คำว่าสะท้อนออกซึ่งน้ำพระทัยของพระองค์ท่านความห่วงใยที่พระองค์ท่านมีต่อพระสกนิกรด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ถือเป็นนวัตกรรมผมชอบคำว่าใช้ศิลปะเป็นจุดร่วมในการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบภาพคิดดูว่าจากฝีมือของนักเรียนนับร้อยคน
ค่ะ อืม สวยมากนะคะ